สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับผมนะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเทียบความสวยนะครับ แล้วก็อัปเดตราคานะครับ ระหว่าง เวฟร้อยสิบตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับ เวฟร้อยสิบ ตัวรองท็อปนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่า เพิ่งเห็นสีดำเข้านะครับ ดำเทานี่เพิ่งเข้านะครับ ก็เลย มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ สีดำเทานะฮะ นี่ฮะ ก็ตอนแรกว่าจะลงตัวสตาร์ทมือสีดำเทานะครับ ก็เลยว่าเอาตัวท็อป ลง ไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผม รีวิวเวฟร้อยสิบ ตัวท็อปสีแดงนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าให้รีวิวเวฟ ร้อยสิบตัวรองท็อปนะครับ ตัวสตาร์ทมือสีดำเทานะครับ พอดีรถมาเลยก็เลย ลงทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะครับผมนะ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบ สีแดงๆนะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะครับ ของเวฟร้อยสิบตัวท็อปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเทา ตัวนี้จะเป็นลายใหม่ของเขาเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนสีเทาก็จะเป็นตรงนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเทานะครับ เนี่ยสีดำนะครับผม แล้วก็ สีเทาตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่เลยนะครับ ของตัวสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี สี่สีนะครับผมนะ ก็จะมีดำเทาตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็น้ำเงินดำ แล้วก็สีแดงดำนะครับผม แล้วก็ สีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับผมนะนี่ครับ ข้างหน้า ลายใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อซีลวดนะครับ นี่ฮะล้อซีลวด ถ้าใครอยากได้แบบเอาไปแต่งใส่ขอบใส่อะไรก็แนะนำตัวล้อซีลวดเลยนะครับผมนะ ส่วนใครที่ชอบแบบขับเดิมๆก็ล้อแม็กนะครับผมนะ เพราะว่ารุ่นนี้ราคาต่างกันแค่ สองพัน เองนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์นะครับก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็ดิจิตอลเหมือนกันนะก็คือสองรุ่นนี้นะครับผมนะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยแตกต่างกันแค่ล้อแค่นั้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ราคาก็ต่างกัน สองพัน นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ เพื่อนๆว่าสีไหนสวยนะครับระหว่างสีแดงเทากับสีดำเทานะครับ ถ้าผมนะครับผมว่าตัวตัวนี้สวยนะครับผมนะเพราะว่า ผมไม่ชอบแบบสไตล์แบบสีดำๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลามันเปื้อนนะครับมันจะดูยากนะครับ แล้วก็ มันจะดูเหมือนเหมือนเงาตลอดนะครับถ้าสีดำนะเวลาเปื้อนนิดๆหน่อยๆเราก็ยังดูไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ย เวลาเราทำความสะอาดใหม่ๆมันจะดูสวยมากนะครับแต่เวลาเจอหน้าฝนนะครับสีขาวจะดูแบบเลอะกว่าสีอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวตัวท็อปตัวนี้ก็ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนตัวรองท็อปตัวนี้ก็ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ใหม่นะครับเทาแล้วก็สีแดงให้มานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องก็ ลูกสูบก็สี่สิบเจ็ดมิลนะครับช่วงชักก็ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับผมนะ ก็คือลูกเขาเล็กนะครับแต่ว่าช่วงชักเขายาวมากนะครับเวฟร้อยสิบตัวนี้ นี่ ก็คือสีดำตัวนี้มันเงาดีนะครับผมนะเงามากเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะสวยด้วยนะครับผมนะ ผมว่าตัวนี้นะครับเห็น น้องๆเขาออกไปแล้วก็ใส่ขอบก็สวยนะครับส่วนมากเขาต้องการหาแต่สี ดำเทานะครับตัวนี้ครับตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะครับผมนะ หรือว่าบางบางคนก็ชอบแบบเดิมๆก็นี่ก็ได้ครับตัวล้อแม็กก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ครับ นี่ฮะ สีแดงก็สวยนะครับนี่ฮะแดง แต่ตัวล้อซีลวดแดงจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับแดงเขาจะออก แดงเป๊ะกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แต่แดงล้อแม็กนี่แดงจะสวยกว่าแดงล้อซีลวดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเอาตัวนี้ไปใส่ขอบก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นเพื่อนๆบางคนก็ ก็ชอบเอาตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนใส่ขอบ ก็สวยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เทียบรุ่นนะครับผมนะตัวท็อปกับตัว รองท็อปนะครับเพื่อนๆชอบสีอะไรนะครับก็เลย มีสีแดงเทานะครับตัวท็อปนะครับแล้วก็ตัวรองท็อปจะเป็นสีดำเทานะฮะ เป็นเวฟร้อยสิบนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าเน้นประหยัดน้ำมันนะครับเน้นใช้งานก็ตัวนี้เลยครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ สี่หมื่น กว่านะฮะ ก็คือ ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับตัวนั้น สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ ถ้าดาวเพิ่มนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้า แต่ถ้าลูกค้าดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับผมนะครับ ราคานี้ก็แล้วแต่บางเขตบางพื้นที่นะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็รับประกันให้สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ รับประกันเครื่องนะครับผมนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ เพื่อนๆชอบคันไหนสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะฮะ หรือใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเครื่องเขามีการแก้ไขแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทรงนี่แหละครับแต่ว่าคนละลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะอยากให้ผมลงรุ่นไหนสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าที่ร้านมีรถผมก็จะลงให้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ